2 วันผ่านไป อาการบาดเจ็บที่หัวใจเป็นยังไงกันบ้างครับแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่าน แผลตกสะเก็ดหรือยัง หรือว่ามันยังเป็นหนองอยู่ข้างใน ปลอบใจกันได้นะครับผ่านทางข้อความ วันนี้กลับมานั่งที่เดิม และก็จะพูดถึงเรื่องราวของอนาคตที่เราต้องเตรียมแผน หลังจากที่ฤดูกาลแรกปิดฉากลงแบบ completely ซีซั่นที่ 1 ของเอริก เทนฮากคุณผู้ชมทุกคนให้คะแนนเต็ม 10 ที่เท่าไหร่ครับ ผมอยากเห็นประชามติเลยนะฮะณวันนี้เต็ม 10 ของเทนฮากกับ ฤดูกาลแรก เข้าชิง 2 ถ้วยได้แชมป์ 1 เป็นรองแชมป์ 1 ที่ 3 บอลลีก แล้วก็ตกรอบ ในฟุตบอลยุโรป กับจำนวนเงินที่ซื้อมาการกู้ ปีศาจแดงกลับมาจาก ICU เราควรให้เขาสักกี่แต้มดีจากเต็ม 10 คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับอ่ะแล้ววันนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นด้วยนะฮะฟุตบอลสถานการณ์มันพลิกได้อย่างรวดเร็วคุณจำคำพูดผมได้ไหมว่า mood and tone ตอนนี้ของแมนยูเนี่ยต้องไป list ล่า list A คุณจำคำพูดผมได้ปะผมบอกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเพราะว่าหลังจากจบFA cup รอบชิงเนี่ยถ้าหากสมมติมันเกิดพลิกล็อก แพ้อะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย อารมณ์ต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงลงไปวันนี้มันมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆกับความพลิกล็อกครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ได้ฟังกันนะครับแต่ว่าเราไปเริ่ม big news กันก่อนครับเราต้อง อำลาจริงๆแล้วสำหรับคาริมเบนเซม่านะครับข่าวอันนี้ยืนยัน 100% เต็มพร้อมกับ reaction ต่างๆของแฟนบอลเมื่อคืนนี้เล่นให้กับเรอัลมาดริดนัดสุดท้ายเสมอกับแอตเลติกบิลเบา 1-1 ตอนที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกครับแฟนบอลทั้งสนาม standing ovation ลองดูจากคลิปครับ standing ovation ภาษาอังกฤษถ้าแปลเป็นไทยง่ายก็คือการสดุดีลุกขึ้นปรบมือให้กับสิ่งที่คนคนนี้ได้ทำใน อดีตหรือปัจจุบันนะครับเล่นมาตั้งแต่ 2009 เป้าหมายต่อไปก็คือการไป ประสบความสำเร็จที่ลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับเพราะว่าครั้งนี้มันยังไม่มีทีมยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับแต่คนที่ติดต่อเบนเซม่ากลายมาเป็นรัฐบาลของซาอุเลยนะครับคือเขาวางแผนในการเป็นยื่นเป็น แคนดิเดตจากบอลโลกเขาก็เลยให้นักบอลดังๆนี่ล่าสุดเห็นบอกว่าจะบินไปที่ลอนดอนคุยกับเอ็นโกโรคองเต้ให้มาค้าแข้งที่ซาอุนะครับเพราะฉะนั้น bye bye เบนเซม่าได้เลยอีกคนที่เราเสียเข้าไปวันนี้ในวงการฟุตบอลฮะหมายถึงเลิกเล่นนะครับก็คือซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับในวัย 41 ปี พระเจ้าหลั่งน้ำตาเลยฮะเล่นบอลมานานมากตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะใช่ไหมครับเราเห็นเขาแบบโอ้โห ผ่าตัดไม่รู้กี่รอบวันนี้เลิกเล่นแล้วนะครับ41 ปีนะครับอ่ะก็สดุดีเขาด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ไปที่เมสันเมาส์กันบ้างครับว่าที่นักเตะคนแรกของแมนยูนะฮะวันนี้มีข่าวว่ายื่นครั้งแรกแล้วอย่างเป็นทางการที่50ล้านปอนด์เมสันเมาส์กับเพื่อนยังคงอยู่ที่สเปนไปโผล่ที่ F1 ครับ Spanish Grand Prix ประเด็นคือไปเจอนักข่าวอย่าง Sky Sport ด้วยนะครับไปเจอมาร์ตินบลัดโดซึ่งแน่นอนครับต่อให้เป็นการแข่งขันเทนนิสF1 หรือแบดมินตันเบอร์กลางปี นักเตะที่อยู่ในกระแสมาเยือนแบบนี้เรียบร้อยสกายถามเลยครับคุณจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือเปล่าเมาส์บอกอะไรนะไม่ได้ยินเลยเบนชิเวลบอกเขาถามว่ามึงจะไปแมนยูไหม <laughs> เมสันเมาส์บอกว่าโอ้ยผมจะมา enjoy the race today ผมจะมาดูรถแข่งวันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาที่ pit นะครับก็คงไม่อยากพูดถึงนะฮะแต่โอ้โหรอยยิ้มนี่มันชัดเจนเหลือเกินนะครับเบนชิเวล ก็พูดแปลให้คนก็เป็นลีสเจมไปด้วยนะไปถามลีสเจมมาคิดยังไงนะครับโอ้โหเจมไม่พูดชัดเจนมากบอกว่าถ้าเมาส์ไปจริงพวกเราก็คงเสียใจมากเพราะมันรุ่นเดียวกันนะไอ้พวกนี้มันรุ่นเดียวกันนะครับมาเตะบอลมาตั้งแต่สมัยคอปแฮมอ่ะนะครับดูทรงแล้วเมสันเมาส์ย้ายแน่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะปิดได้หรือเปล่าและเขาจะย้ายทีมไหนยังไม่แน่ว่าเป็นแมนยูนะแค่ว่าเราเต็งหนึ่ง ไปที่เมสซี่กันบ้างครับเรเมสซี่เล่นนัดสุดท้ายกับเปเชเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ครับถ้าเอาณปัจจุบันคืนจันทร์นะ ดีลเขากับบาร์เซโลนาเขานักข่าวใช้คำว่า impossible ไปไม่ได้นะครับเพราะยังเคลียร์เรื่องเพดานอะไรมันไม่จบนะครับตอนนี้นะฮะอัลฮิลาลก็ยังคงตามตื้อด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลของโลกพร้อมกันนั้นก็มีทีมเดวิดเบคแฮมแล้วก็มีอีกหนึ่งทีมก็คือทีมจากอาร์เจนตินาที่สมัยก่อนเขาเคยเล่นนั่นแหละ อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายถ้าหากเมสซี่แบบ ติดขัดอะไรจริงๆอาจจะกลับ ประเทศบ้านเกิดของตัวเองนะครับแต่เป้าหมายแรกเขาอยากไปเล่นที่บาร์เซโลนาอย่างที่เรารู้กันแต่ว่าไม่รู้จะเคลียร์ได้หรือเปล่าปิดท้ายวันนี้กันด้วยการปลอบใจครับเพราะว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเดินทางถึงสนามบินแมนเชสเตอร์และไปเล่นที่เวมบลีย์ใช่ไหมมันลอนดอนนะครับก็บินกลับมาพร้อมกับครอบครัวนักข่าวก็ไปจับภาพมาได้ผมให้คุณผู้ชมทาย5วินาทีครับแฟนบอลปีศาจแดงว่า คนคนนี้ที่เอามือปิดหน้าคือใคร5วินาทีครับ ทดสอบความเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูหน่อย5 4 3 2 1ปิดครับคำตอบคือริซันโดมาริเนสครับตอนแรกผมมองมาตั้งนานใครวะโอเคย้อมผมสีนี้ใครอ๋อลิชานี่เองนะครับแล้วกล้องก็ไปจับเฟร็ดด้วยเฟร็ดนี่วันนี้เป็น Talk of the Town เลยเพราะว่ามีสถานการณ์ของเขาเกิดขึ้นมากับภรรยาโมนิก หรือว่าโมนิเก้แล้วก็แจ็คบัตแลนด์น่าจะไม่ได้ลงสนามเลยหมดสัญญาการยืมตัวแล้วมากับภรรยาแอนนาเบลเพตัน นะครับแฟนบอลแฟนของนักเตะก็มาปลอบใจนะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าเราจะไปคุยเรื่องของสัญญากันอย่างที่ผมบอกครับมันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับการที่ตอนแรกคนเนี้ยจะอยู่ต่ออีกคนนึงจะย้ายมันมีการสลับขั้วเกิดขึ้นและฟอร์ดมีความเคลื่อนไหวแล้วสัญญาจะหมดอยู่แล้วนะคือถ้าเราเสียด็อกเตอร์ไปเนี่ยเราจะมาซื้อใครเพิ่มนะครับพร้อมกันนั้นครับเทนฮากได้พูดอะไรบางอย่างถึงดาวิด เด เคอา เขากลับมากลายมาเป็นจำเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเดหลังจากรอบชิง fa cup ที่โดน2ประตูทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับเราจะไปหาคำตอบด้วยกันทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับไหนๆบอลก็แพ้ไปแล้วนะครับเราเป็นแค่รองแชมป์ก็เลยจัดของมาลดราคาเพื่อเป็นการปลอบใจให้กับแฟนบอลปีศาจแดงในวันหยุดครับไปดูชิ้นที่1กันเลยครับก็คือพรมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเคยบอกไปแล้วว่าสินค้าชิ้นนี้เมกาสโตร์ไม่ค่อยผลิตเพิ่มเพราะมันเป็นของชิ้นใหญ่อะมันเดินทางออกนอกประเทศยากผมก็เลยได้มาก่อนนั้นที่13ชิ้นและปล่อยไปชิ้นละ 2,999 บาทใช่ไหมครับทีนี้ฮะมันเหลือผืนโชว์และอีกหนึ่งผืนที่ผมเก็บตกเอาผืนโชว์ก่อนปล่อยลด 50% ไปเลยครับใครอยากได้ไอ้ตัวนี้นะครับที่เอาไว้ตั้ง เพื่อโปรโมทให้กับทุกคนนะครับอันนี้ผมลดให้เหลือ 1,500 บาทไม่มีแล้วนะครับอันนี้เมกาสโตร์อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยผลิตเพิ่มนะครับเป็นสินค้าที่หายากมันไม่เหมือนเสื้อไม่เหมือนผ้าพันคอไม่เหมือนแก้วน้ำทีนี้ครับไออันเนี้ยมันอยู่ในเก๊ะของผมนะครับตอนแรกอ่ะอันนี้ไม่ได้ผืนโชว์นะเก็บเอาไว้นานคือไม่ค่อยได้มีการจับก็ไม่สมควรจะลดราคาแต่ยังไงบอลแพ้อ่ะผมให้ไปเลยครับราคาเท่ากันนะครับก็คือพรม2อันนี้ ผืนละใช่ไหมผมเล่นผืนผมจำไม่ได้ชิ้นละ 1,500 บาทใครอยากได้ไลน์หาน้องผมได้เลยมีแค่2ชิ้นวันนี้แอบมาจัดโปรโมชั่นเพราะเป็นวันหยุดและบอลแพ้นะครับอย่างที่2ครับผ้าพันคอเหล่านี้ ส่งช้า1วันกราบขออภัยพอดีวันนี้ลืมไปว่าเป็นวันหยุดชดเชยนะฮะน้องมิ้นน้องโบต้องการหยุดอยู่กับแฟนครับขออนุญาตแฟนคลับส่งช้า1วันส่งเป็นวันพรุ่งนี้เช้านะครับขออภัยแทนน้องผมด้วยนะฮะผมต้องมาทำงาน <laughs> ทีนี้เป็นโอกาสที่ดีครับเพราะว่ามันเหลืออย่างละ2ผืนและฟอร์ดหมดแล้วนะฮะ เหลือ ลิซันโดมาร์ติเนส2ผืน ลองถามดูไม่แน่ใจว่าลายนี้ ธงอาร์เจนตินาหรือว่าลายนี้นะครับอันโทนี่2คาเซเมโล2นะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากได้นะครับผมยังให้โปรโมชั่นเดิมตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเลยก็คือคาเซเมโล 2,000 นอกนั้น 1,500 บาทถ้าคุณซื้อ2ผืน ลด300ถ้าซื้อ3ผืนลด500 บาทมันจะมีเพียงแค่2คนที่ได้นะเพราะว่าผ้าพันคอมันใกล้หมดแล้วหรือจะซื้อผืนเดียวก็ได้นะครับไม่คิดค่าส่งใช้โปรโมชั่นเดิมนะครับชิ้นที่3ครับเก็บตกกันหน่อยเสื้อของจารอนซานโช ที่เคยเอามาปล่อยไปแล้วนะครับปรากฏว่าไปค้นๆมาอ้าวเฮ้ยมันชอบมีเก็บตกเนี่ยเหลือไซส์ L ตัวเดียวก่อนหน้านี้ปล่อยไปประมาณ 1,200 1,190 มั้ง วันนี้ตัวสุดท้ายปล่อย900อ่ะใครอยากได้ชิ้นไหน ทักไลน์เข้ามา @PopWerapol ตรงนี้วันนี้โปรโมชั่นบอลแพ้ไม่ต้องบอกใครเยอะย้ำอีกทีครับพรมเหลือ2ชิ้นเมกะสโตนะ RUG Rug คือพรม ผืนละ 1,500 ลดไป 50% เลยผ้าพันคอเหลือนักเตะ ละ2ผืนและ เสื้อจารันซานโชตัวนี้900 บาทผ้าพันคอซื้อ2ลด300ซื้อ3ลด500 บาทเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมจำกันได้ไหมครับ ครั้งหนึ่งผมเคยพูดไว้ว่าอารมณ์ของฟุตบอลเนี่ยครับมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยชื่นมื่นกับการได้แชมป์คาราบาว และก็ happy กับการที่จบที่ 3 เหนือนิวคาสเซิลทุกสิ่งทุกอย่างมันทำอะไรก็ดูขึ้นหม้อไปหมด มองไปที่การซื้อนักเตะ world class เอ้ยนักฟุตบอลที่มีอยู่ก็ควรจะอยู่ให้อยู่ต่อนะ 7 วันให้หลังครับ พอพ่ายแพ้รอบชิงชนะเลิศผมเคยพูดแล้วว่าเดี๋ยวรอดู จังหวะถ้าหากสุดท้ายไม่สมหวังกับ fa cup ก่อนมันจะเป็นยังไงวันนี้มันมาถึงแล้ว มันจะมีนักเตะอยู่ 2 คนครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นแพะต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดต่อจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอลแพ้เขาจะโทษคุณก่อนเสมอ 2 คนใหม่นั่นก็คือดาบิด เด เคอา แล้วก็เฟร็ดครับ อย่างเฟร็ดเนี่ยนะครับ เราเพิ่งจะชมเขาในเกมเจอฟูลแลม แฟนบอลปีศาจแดงบอกมันต้องเล่นอย่างนี้มันจ่ายบอลโอ้โหเทพมากนี่มันเทพเฟร็ดแท้ๆได้ลงรอบชิงแน่นอน เพิ่งจะผ่านมา1 week ไอ้นัดที่เจอฟูลแลมอ่ะแทงทะลุให้บรูโน่ยิงอ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นวันนี้เขาโดนด่า สาดเสียเทเสีย แล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเขากับ McTominay จะกลับตาลปัตรนะครับ1 เดือนที่ผ่านมา ประเด็นที่สกอตตี้จะย้ายไปนิวคาสเซิลแรงมาก เหมือนกับสาริกาโดต้องการให้เขาไปอยู่เซนต์เจมส์พาร์คแล้วเฟรดอาจจะได้อยู่ต่อ อ่ะเฟรดมีประเด็นเมื่อประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมา คนไปเห็นเขาไปยืนคุยกับมาโคซินวาเฮ้ยจะไปฟูลแลมหรือเปล่า โอ้โห วันนี้เขาให้สัมภาษณ์เราจับคำพูดเขาได้เลยนะครับ เราไปฟังกันดูพอหลังจากจบเกมที่แพ้เรือใบสีฟ้าครับ นักข่าวไปสัมภาษณ์เฟรดแกก็บอกว่า
Eu acho
แกก็เจ็บปวดนะกับความพ่ายแพ้ ส่วนอนาคตตอนนี้ขอไปคิดดูก่อน
Estilo de jogo,
เพราะว่ามันเป็นช่วงของ holiday แล้ว มันเป็นช่วงของการพักร้อนและ ผมยังเหลือสัญญาอีก1 ปี ผมก็ต้องไปคุยกับครอบครัวก่อนนะ ว่าจะตัดสินใจยังไง โอ้โหคำพูดแบบนี้มันเห็นแก๊กอะไรอยู่ครับ อ่ะครอบครัวมีส่วนเข้ามาร่วมกับในการตัดสินใจอ่ะมันก็ไม่แปลก ประโยชน์ต่อมา ผมก็ต้องคุยกับเอริกเทนฮากนะเพราะเขาเป็น manager ของผม และ I want to be important I want to be important คือผมต้องการเป็นส่วนสำคัญของอะไรของทีม นะครับ มาวันนี้ผม happy มากเลยนะ ที่ผมได้ลงรอบชิง ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะมีความสุข นะครับ ผมอยากที่จะช่วยทีมเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำโอ้ได้แต่ว่าโอเคนะ ผมมีความสุขกับแมนยูไนเต็ดดูแมนยูไนเต็ดดี แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราก็ต้องไปว่ากันอีกทีหลังจากฤดูกาลใหม่เริ่มต้น คุณเห็นคำพูดอะไรไหมฮะคำพูดนั้นบอกครับ เขารู้อยู่แล้ว เขารู้อะไรครับ เราลองจินตนาการเราไม่เป็นนักข่าวนะ เราไม่เป็นแฟนบอลนะ เราลองคิดว่านักฟุตบอลคนนั้นอ่ะเป็นเรา เวลาสมมุติเราจะคุยกับบริษัทใหม่ บริษัทเก่าบอกเฮ้ยเป็นไง happy ไหมทำงานโอเคเงินเดือนใช้ได้ไหม เราก็เออโอเคได้อยู่แต่จริงๆแล้วอ่ะเรามีไปมองหาที่ที่เงินเดือนมากกว่าแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจ คุณอาจจะไปคุยกับบริษัทนึงที่เขาให้คุณเป็นระดับ Vice President มีที่จอดรถให้คุณ มีอาหารกลางวันให้กิน มีไอ้ facility มากมายสามารถที่จะออกไปโดยไม่มีการจำกัดเวลาได้เงินเดือนสูงกว่าคุณเข้าใจปะคุณก็จะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ เพื่อนมันเริ่มจับได้อะว่าไอ้นี่มึงจะลาออกแน่นอนเฟร็ดเป็นอารมณ์แบบนั้นนะครับสถานการณ์ณตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าหากแมนยูไนเต็ดเสียเฟร็ดไปเนี่ยอาจต้องเก็บ McTominay ไว้เป็น backup มิดฟิลด์นะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจคือเรื่องอายุ นะครับเฟร็ดกำลังจะ31ปีส่วน McTominay 26ปีและถ้าเขาผมพูดเสมอว่ากองตัวสำรองแบบนี้ทำไมต้องมีเขาอยู่ครับมันหายากครับที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะพร้อมรอโอกาสนั่งเป็นตัวสำรองตลอดถ้าคนคนนั้นอยู่ในทีมคุณคุณจงรักษาเขาไว้ให้ดีคล้ายโอเล่กุนนาโซชาทำไมเฟอร์กี้ไม่ขาย ขนาดสเปอร์จะมาซื้อมันยังไม่ไปเลยมันพร้อมนั่งสำรองกับแมนยูว่ามันรักแบบรักสถานการณ์แบบเนี้ย McTominay ถ้าสุดท้ายเขายอมเป็นตัวสำรองลงมาเป็นบางนัดแค่แบบปีนึง 20-30 เกมเนี่ย สุดท้ายเขาอยู่ต่อนะครับและกลายเป็นเฟรดที่ไปนะฮะตอนนี้ มันพลิกมาเป็นลักษณะแบบนี้ไม่เพียงเท่านั้นครับรอยคีนก็ออกมาวิจารณ์เฟรดอย่างหนักเลยนะครับหลังจากจบเกมที่เวมบลีย์แกบอกว่าผมเนี่ยแม่งไม่เข้าใจเลยอันนี้เขาพูดรอยคีนเลยนะ ลูกที่2ที่เสีย 2-1 อ่ะที่เดบรอยตักมาแล้วให้เอลคายกูโดกันมันเข้าไปยิงอ่ะจุดเริ่มต้นคือการฟาวอย่างโง่รอยคีนบอก เฟรดเนี่ย มันต้อนเควินเดอบรอยเข้าแทบจะมุมธงอยู่แล้วกองกลางทุกคนถ้าหากเจอตัวที่แบบเป็นตัวรุกอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดคือพามันไปอยู่ข้างๆขอบสนาม ไม่ต้องให้มันอยู่พื้นที่อันตรายพื้นตรงกลางมึงพามันไปแทบจะติดมุมธงและมึงยังเสอะโง่ฟาวมัน ผมเห็นเรื่องราวแบบเนี้ย ไม่รู้กี่ครั้งต่อ1ปีเฟร็ดก็ยังคงเป็นคนคนเดิมจุดเสียประตูมาจากการที่ฟาวโง่ๆรอยคีนด่านะครับมันก็ยิ่งกลายเป็นกระแสตีกลับว่า อาจจะไม่อยู่ต่อด้วยความที่ไม่ดีพอนะครับโอกาสณตอนนี้ก็คือค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับอันนี้คือคนแรกคนที่2ครับดาบิด DKR กลายเป็น จุดที่เราต้องมานั่งพูดถึงแทบจะทุกนัดที่เราแพ้เลยนะโดยเฉพาะเกมใหญ่ๆสังเกตไหมเซบีย่า1ดอกและที่แพ้ 3-0 เขาออกมาพลาดลูกที่3ในเกมใหญ่ๆเนี่ยเรามักจะเห็นการผิดพลาดของเขามาโดยตลอด ถามคุณตรงๆว่าไอ้2ประตูที่เสียเนี่ยในใจมีไหมมันก็มีลูกแรก เมื่อวานผมไปเตะบอลกับ สื่อมวลชนพี่โอลานเชื้อบางก็บอกแม่ DKR พี่โอลานเชื้อบางสยามกีฬาบอกทำไม DKR มันขาตายง่ายจังวะไม่ขยับเลยไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในมุมมองของโค้ชอย่างผมคุยกับโค้ชจุกบอกเฮ้ยมันต้องเข้าใจด้วยว่า เวลาบอลมัน15วินาที20วินาทีแรกอ่ะมันอยู่ในสถานการณ์ของความยังไม่พร้อมกับแมตช์ 100% เต็มมันยังเพิ่งแบบยืดเส้นยืดสายพอมันตั้งมาปุ๊บเอ้าชิบหายโดนยิงมันไม่ทันหรอกอ่ะซึ่งสื่อมวลชนในอังกฤษก็มองแบบนั้นนะเขาบอกว่าถ้าหากคุณให้อภัย DKR กับลูกแรกได้ที่ เขาไม่ขยับเลยเนี่ยคุณจะมี excuse คุณจะมีข้อแก้ตัวกับเขาในลูกที่2ไหมนะครับคือมันมีสถิติออกมาครับจากคริสวิลเลอร์เดลิเมลว่า ถ้าหากประตูนั้นนะครับ คุณลองไปดูภาพก่อนก็ได้ครับภาพเนี้ยครับมาจากการยิงของอิลคายกุนโดกันที่ half volley และบอลมันกระดอนใช่ไหมครับ ความไกลของมันกับโกครับของลูกบอลกับโกเนี่ยอยู่ที่ 19.5 หลา 20 หลาก็ค่อนข้างไกล ความเร็วของบอลไม่ได้แรงครับ 31.9 นี่เหมือนโอ้โหเบาไม่แรงเลยอ่ะ แต่ว่าดาวิด เด เคอา เซฟไม่ได้เพราะอะไรคุณเห็นรูปไหมแล้วมันมีวงกลมนี่คือวงกลมที่ปีเตอร์ชไมเคิลทำครับเขาบอกว่าดาวิด เด เคอา ไม่ได้ตามเกมเท่าที่ควร นะครับนี่คือคำพูดของยักษ์เดนนะครับซึ่งเป็น ตำแหน่งเดียวกันและเป็น legend พูดก็น่าฟังอ่ะคุณลองไปฟังกันดูนะครับเขาใช้คำว่า slow reaction ครับ slow reaction คือแบบ ปฏิกิริยาทำไมลูกนี้มันช้าจังวะคริสตันก็บอกบอลมันกระดอนถึง2ลูกอ่ะคือนึกออกไหมถ้าหาก โยนมาปุ๊บ volley ตุ้มแล้วบอลมันเข้าไปเลยเนี่ยโกมันยากนะในการเซฟแต่ถ้าหากบอลมันกระดอนโอกาสที่คุณจะมาถึงมันก็มีวินาทีเพิ่มขึ้นแต่เนี่ยบอลมันกระดอน2ลูกคือตึ๊ก ตึ๊ก หมายความว่าใช้เวลานานนะกว่ามันจะไต่ค่อยๆเข้าประตูไปชไมเคิลให้ความเห็นแบบนี้ครับว่า ปัญหาณตอนนี้ของผู้รักษาประตูชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่การยืนตำแหน่งชไมเคิลชี้ชัดเลยครับ right position ยังไม่ใช่ในหลายๆ ครั้ง ถ้าหากลูกนี้เขาตามเกมนิดนึงชไมเคิลมองว่าลูกที่อิลคายกุนโดกัน volley เนี่ย เด เคอา อยู่ลึกเกินไปกับโก ความหมายคุณลองดูผมนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมถอยหลัง คุณดูนะเฟรมภาพมันจะกว้างให้จินตนาการว่าเฟรมภาพคลิปอันเนี้ยเป็นโกนะเอาเราผมลองถอยหลังนะมันจะดูกว้างขึ้นดูนะ คุณเห็นไหม มาเริ่มเลยแต่ถ้าหากคุณเข้ามาเหมือนเวลาที่กองหน้ามันหลุดเดี่ยวคุณต้องพุ่งออกไปดวลกับมันไม่ใช่ถอยหลังถ้าถอยหลังโกยิ่งใหญ่คุณต้องไปดวลตัวตัวกับมันดูว่า one one versus one แต่ถ้าผมกระเถิบเข้าหน้าคุณจะดูนะหน้าผมจะใหญ่ขึ้นคุณจะเห็นตัวผมใหญ่ขึ้นมันจะยิงยากขึ้นจินตนาการนี่เป็นโกลองดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่ะมุมเหลือน้อยมากชไมเคิลบอกว่าลูกนี้ เด เคอา ถ้าตามเกมอ่ะจังหวะที่เดอะบอยโยนมาปุ๊บ ครึ่งทางพอบอลมันจะตก คุณต้องตามเกมคุณต้องขยับขึ้นหน้ามาสัก2ก้าว และไม่เพียงเท่านั้น position ของคุณไม่ได้อยู่ที่ ตรงกลางของลูกบอลความหมายคือวงกลมอันนี้เราดูภาพนะครับวงกลมอันนี้คือตำแหน่งที่ถูกต้อง เด เคอา ต้องขยับไปทางขวาอีกเยอะ และถ้าหากไปอยู่ที่ปีเตอร์เช็คเป็นคนที่ตำแหน่งบอลดีมากๆในผู้รักษาประตูทุกคนทั่วโลกชมในความเป็นโก นะครับถ้าตำแหน่งดีโอกาสเซฟ ง่ายมาก ไม่ต้องมีความเร็วไม่ต้องปฏิกิริยาแบบว่องไวแต่การยืนตำแหน่ง เป็น key สำคัญชไมเคิลบอก เด เคอา ยืนตำแหน่ง ผิดค่อนข้างบ่อย ลูกนี้เป็นอีกหนึ่งลูกวันนั้นเขาวิเคราะห์ไอ้ลูกที่เจอเวสต์แฮม ที่ผมไม่แน่ใจเป็นลาม่ามันยิงใช่ไหมที่ยิงเหมือน เจอบีบแล้วยิงแป๊กแล้ว ลื่นแล้วรับบอลหลุดอ่ะชไมเคิลก็วิจารณ์ในรายการพรีเมียร์ลีกว่าเนี่ยก็คือยืนตำแหน่งผิดถอยหลังแล้วอาจจะเสียหลักแต่ว่าตำแหน่งการยืนมันต้องเอียงไปทางขวานิดนึง คุณต้องซ้อมในสนามเยอะๆมากๆถามว่าการอ่านเกมมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะการออกมาบ้างหรือไม่อะไรมาบ้างเนี่ยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆไม่เพียงเท่านั้นครับผมจำได้ว่าผมนั่งดูรายการ Premier League Insight เนี่ยแหละครับ ปีเตอร์ชไมเคิลบอกว่า ตอนนั้นพิธีกรถามเรื่องการเปิดเกม แกก็พูดว่า บางครั้ง DKR เนี่ยถามว่าทำไมถึงพลาด2ข้อข้อแรกเสี่ยงเกินความจำเป็นเขาก็วาดรูปให้ดูว่าอย่างลูกเนี้ย กำลังเขาคิดในใจว่าเขาจะจ่ายให้คาเซมิโร่ ตัดสินใจแล้วนะ ได้บอลปุ๊บทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ดีๆมีนักเตะเข้ามาประกบคาเซมิโร่ DKR ก็ยังจะเสี่ยงจ่ายไปให้คาเซมิโร่เพราะสมองสั่งการไปแล้วว่าจะจ่าย ทั้งที่จริงอยู่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องเสี่ยงถ้าคุณได้บอลกลับมาหัวสมองคุณสั่งว่าคุณจะจ่ายให้คาเซมิโร่แต่มึงหันมาปุ๊บอ้าวชิปเป๋งมันโดนประกบ มึงโยนไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ใช่ไหมก็บอกต้องตัดสินใจเร็วคือไม่ใช่ว่าคิดมาแล้วว่าฉันจะจ่ายให้ลินเดเลิฟแต่เราจะให้ลินเดเลิฟตัวประกบมึงยังจ่ายอันนี้คือเสี่ยง2คืออ่านเกมไม่ฉลาดวิสัยทัศน์และเขานำไปเปรียบกับเจสันสตีลโกของไบรตันในอายุ32ปีไบรตันปีนี้เนี่ย จะรุ่งเรืองมากเพราะว่าเริ่มจากการตั้งต้นแดนตัวเองโกเปิดบอลดี ให้เซตบอลเจสันสตีลชไมเคิลถึงขนาดบอกว่าไอ้นี่ผมเชื่อเลยว่ามันสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นโกมันต้องเป็นนักฟุตบอลมาก่อนมันเตะบอลแม่นมากนะครับมันก็เลยกลายว่าโอ้โหดาวิด เด เคอาก็โดนเละอีกนะครับสถิติบอก 80% ของผู้รักษาประตูระดับโลกลูกนี้เซฟได้แน่นอนแต่ทำไมเดเคอาเซฟไม่ได้แมนยูเลยโดน2-1มันก็เป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวดของโกนะที่บอลมันโดนแบบแต่เล็กๆๆแล้วเข้าประตูไป เสียงวิจารณ์มันก็เลยยิ่งแรงเข้าไปอีก DKR กลายไปอยู่ใน box ของ Big Decision Box ตรงนี้ Big Decision คือต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะปล่อยหรือว่าจะให้อยู่ต่อมีใครบ้าง นอกเหนือจากเขาก็คืออารอน วานบิซาก้าลินเดเลิฟเฟร็ดแม็กไกวร์แม็กโทเบเน่ นะครับทอมฮีตัน แล้วก็อองโตนี่มาเชียลส่วนคนที่ out of the door ออกไปแล้วออกไปแน่นอนคือแจ็คบัตแลนด์เวกฮอสอิลันกาและซาบิเซอร์ รอยคีนบอกว่าผมเบื่อ I'm sick of it ภาษาอังกฤษ sick of it คือเบื่อที่จะพูดถึง พอเวลาสมมุติว่าเราเบื่อกับงานคุณถามว่าเอ้ยงานวันนี้เป็นไงบ้างโอ้ I'm sick of it โอ้เบื่อที่จะพูดถึงไม่อยากพูดถึงอะไรเงี้ย รอยคีนบอก Manchester United need a world class goalkeeper and striker Man United ต้องการกองหน้าและโกระดับโลกถ้าคุณจะ ลดช่องว่างระหว่างคุณกับ man city คุณต้องการโก หนึ่งกองหน้าหนึ่ง นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ2แพะดาวิด เด เคอา และเฟล็ดมาดูเรื่องดีกันบ้างครับข่าวดีคือตอนนี้มาคัสแรชฟอร์ดฮะกำลังตัดสินใจจรดปากกา เซ็นสัญญาใหม่กับแมนยูแล้วนะครับเพราะโดนปารีสแซงต์แชร์แมงจีบทุกวัน ข่าววงในว่ากันว่าแรชฟอร์ดได้ สัญญาลูกผู้ชายกับ เอริกเทนฮากไว้เรียบร้อยว่าเขาจะเซ็นต่อ เอเจนต์เหมือนไม่ให้ข่าวว่า แรชฟอร์ดรออยู่ประเด็นเดียวแมนยูจะจบในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าแค่นั้น นอกนั้นเขา happy ดีกับการเล่นให้แมนแต่และอยากอยู่ต่อไปนานๆแม้ว่าเปเชจะตามตื้อประธานสโมสรจะพูดแต่แรชฟอร์ดจะอยู่แมนยูต่อเพราะถ้าย้อนกลับไปวันนั้นแมนยูแย่แล้วฤดูกาลหนึ่งบาร์เซโลนาจะซื้อตัวเข้าไป คุยกับพี่ชายเรียบร้อยเขาก็ไม่ไป แรชฟอร์ดกำลังจะต่อสัญญากับแมนยูเต็ดแมนยูต้องรักษาแรชฟอร์ดให้ได้เหมือนไข่ในหินเหตุผลเพราะว่า ย้อนกลับไปข่าวในบิ๊กนิวส์ที่ข่าวแรกเบนเซม่า ย้ายทีมออกจากมาดริดในรอบ 14 ปีเรอัลมาดริดกำลังส่งสัญญาณไปที่สเปอร์อย่างรุนแรง100 ล้านปอนด์เขาพร้อมจ่ายแฮร์รี่เคนผมบอกเลยครับการที่มาดริดต้องการล่ากองหน้าและมุ่งเป้าที่แฮร์รี่เคนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปอร์เซ็นต์แฮร์รี่เคนยิ่งลดเข้าไปอีก จากตอนแรกที่แดเนียล เลวิประกาศชัดเจนว่าผมไม่ขายให้ทีมในพรีเมียร์ลีก เปอร์เซ็นต์แมนยูไนเต็ดเหลือแค่20ในมุมมองผมนะในการได้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนประกาศว่า ผมอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อแมนยูโอกาสขึ้นมาเป็น30มีกระแสว่าแฮร์รี่เคนอาจจะเลือกแมนยูแมนยูขึ้นมา 40% มาวันนี้เรอัลมาดริด ต้องการซื้อกองหน้าคนใหม่แล้วพร้อมจ่าย100 ล้านปอนด์แมนยูแม่งเหลือ10เหลือ 5% เลย เพราะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่กับสเปอร์และการไปมาดริดผมว่าแฮร์รี่เคนคิดง่าย เจรจาง่ายทีมระดับนี้มาดริดนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งทีมที่ถ้าบาร์เซโลนาไม่มีปัญหาการเงินมันคือระดับเดียวกันครับแต่เรอัลมาดริดเป็นทีมที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยเพราะรัฐบาลเขาก็จุดๆอยู่ พร้อมกันนั้นเป็นทีมที่แบบเกียรติยศอะแชมเปี้ยนส์ลีกมันคือเจ้ายุโรปอะคนไปง่ายทำไมโรนัลโดต้องไป นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง รักษาแรชฟอร์ดให้ได้นะครับอ่ะอย่างน้อยยังมีข่าวดีฮะโอ้ยมีหลายประเด็นครับที่คุยหลังเกมครับแล้วก็ตลาดการซื้อขายนักฟุตบอลเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันช่วงสุดท้ายวันนี้เราบอลแพ้เราก็จัดโปรโมชั่นมาปลอบใจทุกคนแล้วกันนะครับผมเก็บตกพรมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิดนึงครับก่อนหน้าเคยปล่อยไปแล้วแล้วบอกไปแล้วว่าของแบบนี้ ในเมกาสโตร์ไม่ค่อยผลิตเพิ่มเพราะว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ส่งออกต่างประเทศยากเขาให้จากคนอังกฤษผมก็เลยเอาได้มา13 ผืน ทีนี้ฮะมันเหลือผืนโชว์ไอตัวโชว์ตัวเนี้ยผมลดราคาให้จาก 3,000 50% เลยครับเหลือ 1,500 บาท และไม่เพียงเท่านั้นครับ แป๊บหนึ่ง นี่ ตัวนี้อยู่ในเก๊ะผมเท่ากับมันเป็นตัวใหม่ พรมเรามีทั้งหมด2อันให้ 1,500 เท่ากันตอนแรกจะคิด 2,000 ไม่เป็นไร 1,500 เท่ากันเท่ากับพรมของแมนยูผืนใหญ่ขนาดนี้เอาไปวางไว้ที่บ้านได้เลยดูในอินเสิร์ตได้ เหลือ 1,500 บาท2ชิ้นเท่านั้นผ้าพันคอให้โปรโมชั่นเท่าเดิม เหลือคาเซเมโลลิซันโดมาร์ติเนสและอันโทนี คาเซเมโล 2,000 นอกนั้น 1,500 หมดนะครับตามตลาดของอังกฤษ โปรโมชั่นเดิมครับซื้อ1ส่งฟรีซื้อ2ลด300และซื้อ3ลด500 บาทไปเลยบอลแพ้ สุดท้ายเสื้อของจารันซานโชเหลือเก็บตกตัวหนึ่งไซส์ L ใครอยากได้ลดให้เหลือ 900 บาท ทั้งหมดไลน์หาน้องผม @popwerapol ตรงนี้ย้ำอีกทีครับผ้าพันคอคนที่สั่งวันศุกร์ขอส่งช้า1วันครับปกติเสาร์อาทิตย์หยุดใช่ไหมจะส่งวันจันทร์แต่นี่พอดีวันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชยน้องๆเลยต้องหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าส่งให้เลยนะครับขออภัยด้วยช้า1วันบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ทำใจแล้วสู้ใหม่ฤดูกาลนี้ก็ คุณให้คะแนนเทนฮากด้วยนะ ถามผมผมให้ 7.8 แล้วคุณล่ะ